ปาดปาด
เป็นอีหยังเป็นอีหยังเดี๋ยวนี้เหรอลูกตกเหียนเตี่ย
บ่แม่นลูกตกเฮียนค่ะเฮีย
อีหยังล่ะ
เนี่ยมันงามมันงามคักเนี่ยผู้ใดเป็นคน คิดค้นสีขึ้นมาเนี่ยเฮียเนี่ย
ฮะ
มันงามค่ะผู้อยากคู่ผู้ใดเป็นคนคิดค้นเนี่ยฝ้าขาวเนี่ยตัดกันเนี่ยมันเข้ากันคักได้เฮียเนี่ย
น้อง เตี่ย
แม่นค่ะเพียวอุ้ยงามบักคักเนี่ยป่ะหนูสิพายเบิ่งข้างในโอ้ป้า ดบันไดกระปูกระเบียงให้นั่นสิเนี่ยแม่
เออ
ระเบียงกระปูป้าดเจ้าคือเห็นงามแต่ละสร้างปาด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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งหมองนางกับปูให้พร้อมมาสิพายเบิ่งข้างในโอ้ปาดข้างในกับปูไปที่เนี่ยปาดโถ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 ปูไปเบิดทุกอย่างเลยตัวนี้แม่
ลาห้องนี้นั่น มันวางอย่างได้แน่เนี่ย
โอ้ยเฮียห้องนี้วางเตียงนอนได้ค่ะวางที่นอนได้ตู้เสื้อผ้าได้ค่ะวันนี้ลองได้น้อยนี่เฮีย เฮาวางไปตัวเคียงแป้งให้เป็นตู้เย็นก็ได้จ้านี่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  มาบัดที่นี่ตามลงมานี่เฮียห้องน้ำมาเบิ่งบัดที่เนี่ย
อย่างเนี่ย มาปาดมามีแตะปาดแทะ
โอ้ โถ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 ปาดเฮียเบิ่งกับเบียงกับปูผนังกับปูเพียลวดลายบางอย่างนะปะทูเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ก็ติดให้อีกต่างหากเนี่ยเฮียพอล้มหลุดอากาศเนี่ย
เออ
ปาดโถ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 งามห้องน้ำเฮานี่เฮียก็สิมีหม่องตั้งชักโครกค่ะมีหม่องเฮ็ดอ่างล้างหน้ามีกระจกติดมีฮอด เครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวฝักบัว เฮียเพียปาดงามคักงามเนี่ยโอ้ปาดหลังนี้เนี่ยบ่ได้โชว์โค้งเลยนะเนี่ยปูฮอดผนังด้านในให้เรียบร้อยโอ้ปาดเฮียนี่บ่ชักโครกกับอ่างล้างหน้าเฮาเนี่ย
เออ แมน
ปาดอ่างล้างหน้ายังคือเป็นสี่เหลี่ยมทรงโมเดิร์นงามเด้เฮีย
เอา
ปาดมึงชักโครกกับนางแบบเป็นตะนางสำบายได้ล่ะเนาะ
เออ
ปาดมางามแถงาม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 โถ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 ถ้าเกิดผู้ใดสนใจบ้านน้องขาวฟ้าเด้อค่ะสามารถ ทักไลน์หรือว่าโทรเข้ามาได้ค่ะหรือว่าผู้ใดอยากมาชมสินค้าตัวจริงค่ะก็เข้ามาได้ที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นของเราค่ะอยู่ที่ร้านสมยงค่ะไม้สาขา2จ้า